โทนดองน้ำผึ้งนะครับผมโอ้โห เดี๋ยวฟังเสียงฟังเสียงครับ อือหือพูดนะหมูกรอบนะครับผมนะ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูแซ่บๆคือเก่ามาพี่น้องมาเมื่อนี้ได้เมนูเส้นนะครับผมโอ้โหคิดยากพี่น้องโอ้โหเบิ่ง ซั่วขนมจีนนะครับผมใส่กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะครับผมโอ้โห ป๊าเบิ่งสีสัน โอ้โหน้ำสิบ่น้อยพดบ่พี่น้อง หึ ใส่ละซ่อนซ่อมบ่แดงก็ได้ อ๋ออยู่นี่ เอาพี่น้อง ขออนุญาตคนก่อนมานี่ครับ ป๊าเบิ่งเส้น <laughs> ป๊าโต มันสิกินเบิดอยู่บ่พี่น้องป๊าโตคือหลายแท้โอ้โห นะ ขนมจีนซั่วขนมจีนมื้อนี้ครับผมโอ้โห ขาดบ่ได้พี่น้องนี่ ขาดบ่ได้นี่ <laughs> เดี๋ยวฟังเสียงฟังเสียงครับ อือหือพูดนะหมูกรอบนะครับผมนะ มาแซ่บๆนั่นกันครับบ่าวแดงครับพี่น้องมื้อนี้โอ้โห จัดจ้านแท้นะมื้อนี้ <laughs> คนนะ คนนะเอา อืม แซ่บครับ สุดยอด อือ เมนูเส้นมื้อนี้ครับ ใส่เป็นเส้นสดมื้อนี้ครับ ขนมขนมจีนพี่ตั้มมี่กับเบิด <laughs> เส้นเบิดเบิดครับ อืม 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 อืมจัดจ้านขนาด อืม <laughs> หมูกรอบ ฝีมือไอ้ น้องหมวย กับน้องต้าชายล่าชาแนลนะครับผม น้องเพิ่นเฮ็ดโอ้โหสุดยอดเลยครับฝีมือ มาถ่ายงานครับวันนี้ สุดยอด หลายครับ อืม อืม อืมอืม อืม อืม อืมเกลืออ่อนๆครับ อ่อนแซ่บมะเขือนะ อืม มันหมู อืม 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 สุดยอด ป้าด เส้นอยู่ประมาณใน ครึ่งกิโลครับพี่น้องผู้เดียว เบิ่งสีสัน <laughs> จวดจ้าดครับครับ ทั้งถั่วอยู่ข้างล่างพี่เบิร์ดครับพี่น้อง กองอยู่พี่ สุดยอด <laughs> ผัดเมนูเส้นนี่มากครับ อืม มักแต่อันกรอบๆเลยครับ อืม เป็นแซ่บนะ <laughs> อยากกินแต่หนังกรอบๆนะครับ อืม อืมพี่บังถั่ว พอเส้นเบิดแล้วเป็นยำบังถั่วเลยมันนี่พี่น้อง <laughs> อืม อืม แซ่บ อืม เอา ซ้ำเหลือแต่บังถั่วครับอันนี้เป็นเนื้อ นะครับผมหนังมันเบิดบอแดงสัตว์จนเบิดกินจนเบิดครับ <laughs> ฮะขอบคุณขอบคุณนะครับผมพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจนะครับผมมื้อนี้ก็ ขอบคุณ น้องต้านะครับผมชายล่าชาแนลนะครับผมแล้วก็น้องหมวยนะครับผมพากินพาแซ่บ เอ็ม ที Channel นะครับผมเพิ่นได้เฮ็ดหมูกรอบนะครับพี่น้องให้อ่าบ่าวแดงได้ชิมเพิ่นว่าครับผมอ่ะแซ่บนะครับผมเห็นแต่เพิ่นเฮ็ดกินในคลิปเพิ่นนะครับผมมื้อนี้น้องนุ่งเพิ่นมาถ่ายงานนะครับผมกับถ่ายซีรีส์นะครับพี่น้องก็ ฝากนะครับผมพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจนะครับผมให้เข้าไปให้กำลังใจในเด้อพี่น้องเด้ออีกช่องทางหนึ่งนะครับผมบ่าวแดงก็ต้องขอขอบคุณนะครับผม อ่าห้องน้องหมวยเพิ่นก็ลงไปแล้วนะครับผมก็ดีใจนะครับผมที่พี่น้องให้การต้อนรับมานะครับผมก็ อ่าอยากให้เฮ็ดแนวไหนคลิปแนวใดอ่าคอนเทนต์แบบใดก็ อ่าอ่าพิมพ์มาได้นะครับพี่น้องบอกได้นะครับผมเดี๋ยวผู้ใดอ่า เนื้อหาเนื้อเรื่องดีก็สิพยายามเฮ็ดให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนะครับผมนะ ขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงนะครับผมสุขุสุคนนอนรับก็ให้ได้เงินหมื่นนะครับพี่น้องนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับผมแบมือก็ให้ได้แก้วมณีโชตินะครับผมโทษให้ก็จะได้มาผ่านนะครับผมลาพี่ลาน้องไปเพียงสำนี้ก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ